คนส่วนใหญ่ใช้เวลา สี่สิบ ปีแรกของชีวิต เพื่อหาเงินไว้ใช้ตอน ยี่สิบ ปีสุดท้าย ฟังดูเศร้าใช่ไหม แต่ลองมองไปรอบตัวคุณ มีใครบ้างที่ยังทำงานทั้งที่อายุเกิน หกสิบ ปีแล้ว มีใครบ้างที่อยากเกษียณแต่ไม่กล้าเพราะไม่มีเงินพอ แล้วคุณล่ะกำลังเดินตามเส้นทางแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ลองถามตัวเองตรงๆว่า ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่สบายไป หก เดือน รายได้คุณจะหายไปด้วยไหม คุณใช้เวลาหาเงินทั้งวัน แต่ไม่มีเวลาออกแบบชีวิตเลยใช่ไหม หรือคุณกำลังอยู่ในระบบที่รอให้เงินเดือนขึ้นปีละ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นปีละ หกเปอร์เซ็นต์ อยู่หรือเปล่า เพราะความจริงคือเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง มีมากกว่าแค่ทำงานเก็บเงิน เราคืออ้อแอธัญรินยาจากช่อง Unlock U ช่องพัฒนาตัวเองที่ไม่ใช่แค่สร้างแรงบันดาลใจให้รู้สึกดีชั่วคราว แต่พาคุณเริ่มต้นลงมือทำได้จริง แม้ยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน คลิปนี้คือหนึ่งในซีรีส์พิเศษ สามสิบ วันปลดล็อกพลังความคิดสู่ชีวิตที่มั่งคั่ง ถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะเดินไปด้วยกัน วันนี้เราจะพาคุณมาทำแบบทดสอบ สอง นาทีง่ายๆ ที่จะเปิดเผยว่า คุณกำลังอยู่ใน Slowlane หรือ Fastlane คุณจะได้รู้ว่าคุณเหมาะกับการค่อยๆไปช้าๆแบบปลอดภัย หรือจริงๆแล้วคุณมีศักยภาพจะเร่งเครื่องและเกษียณก่อนใคร เพราะแบบทดสอบนี้อาจเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของคุณไปตลอดก็ได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องรวยก่อน ถึงจะเริ่มออกแบบชีวิตได้ คุณแค่ต้องรู้ว่าเส้นทางไหนเหมาะกับคุณที่สุด เรามาเริ่มจากคำถามง่ายๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ รายได้ของคุณตอนนี้ขึ้นอยู่กับเวลาหรือระบบ ถ้าคุณหยุดทำงาน สามสิบ วัน รายได้จะยังเข้ามาอยู่ไหม คำถามนี้จะบอกได้ทันทีว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทาง Slowlane หรือ Fastlane เส้นทาง Slowlane คือทำงานเพื่อเงินทั้งชีวิต คนที่อยู่ในเส้นทางนี้คือคนที่ใช้เวลาแลกเงินทุกวัน พวกเขาเชื่อว่าแค่ขยันเดี๋ยวก็รวยเอง พวกเขาจะเก็บเงินเดือนละนิด หวังว่าจะได้ใช้ตอนแก่ รอให้อายุ หกสิบ ก่อน แล้วค่อยใช้ชีวิต เช่น พนักงานประจำที่ไม่มีรายได้เสริม ฟรีแลนซ์ที่รับงานเยอะขึ้นแต่กลับเหนื่อยขึ้น คนกลุ่มนี้เหมือนขับรถเก่าวิ่งเลนซ้าย เปิดแอร์เบอร์หนึ่ง และหวังจะถึงเส้นชัยเร็วขึ้น ในขณะที่เส้นทาง Fastlane สร้างระบบให้เงินทำงานแทน ในหนังสือ The Millionaire Fastlane เอ็ม เจ DeMarco บอกว่า คนรวยจริงไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุด แต่คือคนที่ออกแบบระบบและปล่อยให้มันทำงานซ้ำได้ คนที่อยู่ Fastlane จะมองหาธุรกิจที่ขยายได้โดยไม่ต้องทำเอง เช่น คอนเทนต์ที่ขายตัวมันเองได้ สินทรัพย์ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างจากชีวิตจริง อเล็กโฮโมซี สร้างระบบขายยิม และเปลี่ยนมาเป็นบริษัทที่ขายระบบยิม สุดท้ายปล่อยระบบที่ทำเงินเองได้ มารีฟลิโอ เธอทำคอร์สออนไลน์แค่ครั้งเดียว แต่ขายได้ทุกปี สร้างรายได้แบบ Passive Income อย่างมหาศาล ความต่างของคนสองกลุ่มนี้อยู่ที่ Leverage หรืออำนาจทวีคูณ คนใน Slowlane เขาไม่มี Leverage ขายแรงตัวเองวันต่อวัน ส่วนคนใน Fastlane ใช้ Leverage ขายไอเดีย ขายระบบ ขายทรัพย์สินแบบซ้ำๆได้ วันนี้คุณใช้ Leverage แล้วหรือยัง เส้นแบ่งชัดๆระหว่าง Slowlane กับ Fastlane คน Slowlane รายได้เกิดจากแรงบวกเวลา ส่วนคน Fastlane รายได้เกิดจากระบบบวกทรัพย์สิน คน Slowlane พักไม่ได้เพราะรายได้จะหาย ส่วนคน Fastlane เขาสามารถพักได้เพราะให้ระบบทำงานแทน คน Slowlane ยิ่งขยันขึ้นกลับยิ่งเหนื่อยขึ้น ส่วนคน Fastlane เขาขยายระบบให้โตแบบทวีคูณ คน Slowlane จะต้องทำงานจนเกษียณ ส่วนคน Fastlane เขาจะมีอิสรภาพได้ก่อนอายุ สี่สิบ ปี แล้วเราควรเลือกเส้นทางไหน คำตอบไม่ใช่เลือก Fastlane และลาออกเลย แต่คือเริ่มคิดแบบ Fastlane ตอนยังมีรายได้ประจำ และนี่คือแนวคิดจาก Secrets of Millionaire Mind ถ้า Mindset ยังเป็นแบบคนหาเงินแบบเดิม ชีวิตก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆ ถ้าคุณตอบคำถามได้ว่า ตอนนี้ฉันอยู่ Slowlane แต่กำลังวางราง Fastlane ไปด้วย แปลว่าคุณกำลังสร้างความมั่งคั่งแบบที่ไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิตแล้ว นี่คือเรื่องของพี่บอลชายวัย สามสิบ ต้นๆ ที่เคยเป็นพนักงานเซเว่นทำงานกะดึกมา หก ปีแล้ว รายได้พอใช้แต่อนาคตไม่มีทางไปได้ไกล เขาบอกว่าชีวิตตอนนั้นคือทำงาน กลับบ้าน หลับ ตื่นมาอีกทีก็ทำงานอีก เหมือนถูกตั้งโปรแกรมไว้ วันหนึ่งเขาได้ดูคลิป YouTube เรื่อง Passive Income ตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจคำนี้ แต่มีคำหนึ่งที่ทิ่มใจเขา นั่นคือ คนที่ไม่มีระบบจะไม่มีอิสรภาพ วันรุ่งขึ้นเขาจึงเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าฉันหยุดทำงาน สามสิบ วันจะยังมีรายได้อยู่ไหม คำตอบคือ ไม่มีเลย จากจุดนั้นพี่บอลไม่ได้ลาออกจากเซเว่นทันที แต่เขาเริ่มทดลองใช้เส้นทาง Fastlane โดยเขาเริ่มจากทำเบเกอรี่เล็กๆ ส่งขายในเซเว่นที่เขาทำอยู่ เขาบันทึกสูตรลงสมุดเขียนขั้นตอนการทำทุกอย่างแบบละเอียด จ้างเด็กฝึกงานมาช่วย แล้วสอนจาก เอส โอ พี ที่เขาเขียนขึ้นมา จากที่ทำขนม สิบ ชิ้นต่อวัน ไปเป็น หนึ่งร้อย ชิ้นต่อวัน จากเตาอบในบ้าน กลายเป็นครัวเล็กๆ จากที่ทำคนเดียว ตอนนี้มีลูกทีม สาม คนแล้ว ปีที่ สาม พี่บอลลาออกจากเซเว่นมาเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ ที่ไม่ต้องมีเขาอยู่ก็มีคนจัดการร้านให้ได้ ทุกขั้นตอนถูกแปลงเป็นระบบ แม้วันไหนเขาไม่อยู่ร้านก็ยังขายได้ตามปกติ วันนี้ร้านของเขามี สาม สาขา และเขาบอกว่ารายได้ทุกเดือนมากกว่าเงินเดือนจากงานเซเว่นทั้งปีเสียอีก พี่บอลไม่ได้รวยเพราะโชค แต่เพราะเขาเปลี่ยนวิธีคิดต่างหาก จากหาเงินด้วยแรงมาเป็นสร้างระบบให้ทำเงินแทน เขาไม่ได้กระโดดทันที แต่วางราง Fastlane ขณะยังอยู่ใน Slowlane แล้วคุณอยู่เลนไหนกันแน่ เราอยากให้คุณหยุดสักนิด แล้วตอบคำถาม ห้า ข้อนี้ให้ตรงที่สุดในชีวิต คำถามที่ หนึ่ง ถ้าคุณหยุดทำงาน สามสิบ วันรายได้จะยังเข้ามาไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ นั่นแปลว่าคุณยังไม่มีเครื่องพิมพ์เงินเป็นของตัวเอง แต่ถ้าคุณมีสินทรัพย์ที่ขายตัวเองได้ เช่น คอร์สเรียน อีบุ๊ก ธุรกิจที่มีทีม Affiliate Link หรือแฟรนไชส์ แม้คุณจะนอนหลับระบบก็ยังพิมพ์เงินแทนคุณอยู่ คำถามที่สอง รายได้ของคุณขึ้นอยู่กับแรง หรือระบบ ลองมองวันของคุณแบบนี้ วันนี้คุณต้องทำกี่อย่างเพื่อให้ได้เงิน คุณต้องขับรถไหม ต้องนั่งประชุมไหม ต้องตอบลูกค้าเองไหม และถ้าคุณไม่ทำรายได้จะหยุดเลยไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ทุกข้อ นั่นคือคุณกำลังทำงานแบบ Slowlane แต่ถ้าคุณมีระบบที่ทำแทนคุณได้ นั่นคือ Fastlane คำถามที่ สาม คุณใช้เวลาเรียนรู้การสร้าง asset หรือแค่ทำงานแลกเงิน ในแต่ละสัปดาห์คุณให้เวลากับอะไรบ้าง ใช้กับการวางระบบไหม การเรียนเรื่องการเงินบ้างไหม การสร้างแบรนด์หรือเครื่องมือที่ทำเงินให้คุณมากแค่ไหน ถ้าให้เปรียบเทียบ คน Slowlane ใช้เวลาว่างพักผ่อนจากงาน ในขณะที่คน Fastlane ใช้เวลาว่างสร้างสิ่งที่ทำงานแทนได้ คำถามที่ สี่ คุณกลัวความเสี่ยงมากกว่ากลัวการติดอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิตหรือเปล่า คนส่วนใหญ่ไม่กล้าลองสร้าง Fastlane เพราะกลัวเสียเงิน เสียเวลา หรือเสียหน้า แต่กลับไม่รู้ว่าความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือทำแบบเดิมทั้งชีวิตแล้วยังหวังผลลัพธ์แบบใหม่ ถ้าคุณไม่กล้าเริ่มธุรกิจ ไม่กล้าเรียนรู้การลงทุน แต่กล้าทำงานเดิมไป สี่สิบ ปี นั่นคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า คำถามที่ ห้า เวลาว่างของคุณหมดไปกับ Netflix หรือการสร้างระบบ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่คนที่สำเร็จเขาจะเอาเวลาว่างไปลงทุนสร้างอนาคต หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงต่อปี คุณสามารถใช้เวลานั้นเรียนจบหนึ่ง skill ใหม่ หรือเขียนอีบุ๊กได้หนึ่งเล่ม หรือทำคลิปได้ถึง ห้าสิบ คลิป หรือเอาเวลาไปวางระบบร้านหรือธุรกิจให้คนอื่นจัดการแทนได้ ถ้าคุณใช้เวลาเหล่านี้สนุกตอนนี้แล้วลำบากทีหลัง คุณจะอยู่ใน Slowlane ไปอีกนาน แต่ถ้าคุณลงทุนเวลาว่างตอนนี้ คุณจะได้สนุกตลอดชีวิต โดยไม่ต้องทำงานหนักไปตลอด ถ้าคำตอบส่วนใหญ่ของคุณคือ ยังไม่มีรายได้ตอนหยุดทำงาน ยังใช้แรงแลกเงิน ยังไม่เคยสร้าง asset ยังกลัวที่จะเริ่ม และเวลาหมดไปกับสิ่งที่ไม่สร้างอนาคต แสดงว่าคุณยังอยู่ใน Slowlane แต่ถ้าคุณเริ่มมีรายได้จากระบบ สร้างสินทรัพย์ที่ขายตัวเองได้ เรียนรู้เรื่องเงินมากขึ้นทุกวัน กล้าทดลอง และใช้เวลาว่างอย่างมีเป้าหมายชัดเจน แสดงว่าคุณกำลังเข้าสู่ Fastlane แล้ว คุณไม่ต้องกระโดดจาก Slowlane ไป Fastlane ทันที แค่เริ่มวางราง Fastlane ทีละเส้น ให้เริ่มจากการสร้าง asset แรกให้ตัวเอง ให้มันทำงานตอนที่คุณพัก แล้วอนาคตจะไม่ขึ้นอยู่กับการที่คุณต้องทำงานอีกต่อไป แล้วคุณล่ะจะเลือกเลนชีวิตแบบไหน หลังจากตอบแบบทดสอบเมื่อกี้แล้ว ลองเงียบลงสักสิบวินาที แล้วถามตัวเองตรงๆว่า หนึ่ง ฉันจะทนใช้แรงแลกเงินไปอีกกี่ปี สอง อีกสิบปีข้างหน้า ฉันยังอยากตื่นมาทำงานเดิมในที่เดิมเพื่อเงินเท่าเดิมอยู่ไหม สาม ถ้าฉันไม่เริ่มสร้างระบบตอนนี้ ฉันจะเสียเวลาไปอีกกี่ปี สี่ จริงๆ แล้วฉันกลัวการล้มเหลวหรือกลัวการไม่มีทางเลือกในอนาคตมากกว่ากัน และ ห้า ฉันพร้อมจะเหนื่อยครั้งเดียวเพื่ออิสรภาพไปตลอดชีวิตหรือยัง จำไว้ คนที่เลือก Fastlane ไม่ใช่คนกล้ากว่าคนอื่น แต่เป็นคนที่กลัวการไม่มีทางเลือกในชีวิตมากพอ จนยอมเริ่มต้นแม้ยังไม่มีความมั่นใจ ถ้าคุณตอบคำถามเหล่านี้แล้วใจเริ่มขยับ นั่นคือสัญญาณว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนเลนแล้วจริงๆ ไม่ต้องมีคำตอบที่ perfect แต่ขอให้กล้าถามคำถามที่ใช่ เพราะคำถามที่ดีจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้ จำไว้เสมอว่าเมื่อคุณปลดล็อกความคิดความมั่งคั่งคือสิ่งที่ตามมาโดยธรรมชาติ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นเส้นทางใหม่ของตัวเอง และช่วยให้คุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องติดอยู่ใน Slowlane ไปตลอดชีวิต เพราะความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นกับโชคหรือต้นทุน แต่ขึ้นกับระบบที่คุณเลือกสร้างตั้งแต่วันนี้ ดังนั้นอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ กดไลค์เพื่อบอกตัวเองว่าฉันพร้อมเริ่มแล้ว กดแชร์ให้เพื่อนที่คุณไม่อยากให้เขาต้องทำงานไปจนแก่ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Unlock U ปลดล็อกพลังในตัวคุณ เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่ให้แรงบันดาลใจ แต่ให้แผนการลงมือทำที่คุณทำได้จริง และถ้าสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่แค่ฟังเพื่อให้รู้สึกดี แต่ได้ลงมือทำจริงเพื่อเปลี่ยนชีวิต ฉันมีอีบุ๊กแจกฟรีที่สรุปเนื้อหาในคลิปนี้พร้อมแบบฝึกหัดง่ายๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนความคิดเรื่องเงินของคุณ พิมพ์คำว่า อยากได้อีบุ๊กในคอมเมนต์แล้วทีมงานจะส่งลิงก์ให้คุณทันที